สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มาชวนกิน เอ่อ อะไรนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้สาวมุกดาหารชวนเพื่อนๆมากิน
แบบนี้เลย
เอ่อ มันเป็นรสเผ็ดนะคะ ลองรสเผ็ดนะคะวันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันว่าจะเผ็ดไหมนะคะ เพราะรอบที่แล้วกินเป็นรสปานกลางเนาะ อันนี้เขาบอกว่าเขียนว่าเผ็ดมากนะ
Spicy นะคะ
ต้องลองหามาม่าแบบ มาม่าอะไรนะที่มันเผ็ดๆที่เพื่อนๆเขาเอามากินกันนะคะ มันไม่มีเนาะ ก็ได้อันนี้มา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นยังไงค่ะทุกคน
มา
จะไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่า <laughs> ครั้งที่แล้วนะ เค็มมาก สำหรับคนที่ทานแบบรสไม่เค็มเท่าไหร่กัน
เดี๋ยวมาลอง
คำแรกจะเป็นยังไง ดึกแล้วนะคะเนี่ย ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม เดี๋ยวมาลองกันค่ะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาลอง เขาบอกว่าเผ็ดมาก จะเผ็ดไหมอืม อืม ก็เผ็ดอยู่นะคะ อืม นางก็มีความเผ็ดนะคะ อืม ใช้ได้อยู่ ไม่ใส่หมดไง เพราะว่าครั้งที่แล้วแบบคนละรสชาตินะคะ แบบปานกลางเนาะ ครั้งที่แล้วแบบมีเดียม อันนี้แบบสไปซี่เนาะ ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับคนที่ชอบมาม่าเผ็ด ใช้ได้ค่ะ แต่คำเตือน อย่าใส่เครื่องปรุงเยอะ เพราะว่ามันจะเผ็ดมาก มัน ไอ้พูด มันจะเค็มมาก คำที่สอง อร่อยอ่ะ อืม อืม ใช้ได้อะมีกะหล่ำปีด้วย อร่อย มาค่ะทุกคน อร่อยมาก ชอบรสนี้ ใช้ได้เลยค่ะ เผ็ด แต่ไม่เผ็ดมาก ใช้ได้ทุกคน ถือว่าอร่อย สำหรับคนที่ชอบทานแบบรสเผ็ดนะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ แซ่บแซ่บ รสนี้ผ่านค่ะ อร่อย ผ่าน สีม่วง เขามีแบบ พริกซอยด้วยนะคะ แบบราดใส่ ใช้ได้อร่อย อร่อย เคี้ยวแบบพริกซอยมันก็แบบเผ็ดๆนะคะ มีพริกซอยด้วย เขาซอยพริกมาแบบนี้ค่ะ เผ็ด หมดเลยทุกคน เกลี้ยง เผ็ด คำสุดท้ายค่ะ เผ็ดแซ่บ อืมอร่อยมากทานแบบมาม่ารสเผ็ดนะคะ แนะนำเผ็ดจริงๆ เผ็ดจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมขอบคุณที่มาลองมาม่าเผ็ดเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับคืนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ